คุณจะเป็นใครคุณทำอะไรมาจากไหน เพียงแต่ว่าคุณนั้นเป็นผู้ให้กับสังคม เรื่องทำความดีมีมากมายใครจะเห็น เพียงแต่ว่าเป็นผู้สร้างความดีก็พอ นี่ละหนอขอเป็นคนพิเศษ
อ่า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนพิเศษนะครับ รายการพิเศษสำหรับคุณผู้ชมจริงๆครับแน่นอนครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหนไม่ว่าคุณจะเป็นดาราหรือว่าซุปเปอร์สตาร์มาจากไหนเพียงแต่คุณเป็นผู้ให้และก็ทำความดีแค่นี้คุณก็คือคนพิเศษของผมแล้วครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับคนพิเศษของผมครับคุณผู้ชมครับ ผมได้มีโอกาสมาที่ถนนพัทยาสายสองซึ่งตั้งอยู่ที่พัทยาใต้เนี่ยนะฮะก็หมายความว่าผมมาเจอคนพิเศษของผมอีกคนหนึ่งครับเป็นเจ้าของสวนอาหารเรือนไทย เป็นสุภาพสตรีด้วยนะครับ ชีวิตดิ้นรนต่อสู้มาพอสมควรกว่าที่ตัวเองจะมาอยู่ตรงนี้นอกเหนือที่จะเป็นเจ้าของร้านสวนอาหารเรือนไทยแล้วนะครับยังเป็นประธานชมรมอีกหลายๆชมรมด้วยกัน เขาเป็นใครไปดูกันเลยนะครับเชิญครับ
คุณจะเป็นใครคุณทำอะไรมาจากไหน เพียงแต่ว่าคุณนั้นเป็นผู้ให้กับสังคม เรื่องทำความดีมีมากมายใครจะเห็น เพียงแต่ว่าเป็นผู้สร้างความดีก็พอ นี่ละหนอ
ก็ทำงานอยู่สวนอาหารเรือนไทยนี่ก็ ตั้งแต่เปิดนะประมาณได้ยี่สิบปีได้แล้วครับ
อยู่ก็อยู่อยู่ด้วยกันก็มานานแล้วค่ะตั้งแต่เปิดร้านนะคะ
ทำงานอยู่ที่สวนอาหารเรือนไทยมาได้ประมาณยี่สิบปีแล้ว
ทำงานอยู่ที่นี่สิบสี่ปีแล้วค่ะ
ประมาณเท่ากันค่ะ
สำหรับเจ้านายก็เป็นกันเองกับพวกเรานะครับ แล้วก็แกเป็นคนที่ใจดีมาก
ก็เจ้านายก็เป็นที่ว่าดีมากแบบสุดยอดของเจ้านายนะคะ
แล้วเจ้านายก็ใจดี
เจ้านายเหรอคะใจดีมากนะคะ
ก็พูดถึงฐานะทางบ้านนิดนึงตอนนั้นคือฐานะทางบ้านเป็นยังไงบ้างครับ
แม่ก็จะหา คุณแม่ยังนุ่งจูงกระเบนนะคะสมัยโบราณก็นุ่งจูงกระเบนแล้วก็แม่ก็ไปซื้อปลาหมึกมาตัวนึงแล้วก็ยืดยืดยืดให้มันยืดยืด แล้วก็มาแบ่งกันคนละท่อน แล้วก็ไปซื้อนม นมชงสมัยโบราณก็จะมี นมข้นใส่หางกาแฟ นะคะเขาก็มามาต้มน้ำเติมแล้วก็แบ่งกันไปคนละหน่อยละหน่อยละหน่อยนี่คือความยากจนสมัยก่อนปัจจุบันนี้ก็เป็นกรรมการกิ่งกาชาด ของอำเภอบางละมุง เป็นประธานชมรมกอล์ฟสตรีภาคตะวันออก
ครับ
ก็เป็นประธานชมรมร้านอาหารเมืองพัทยา ประธานเครือข่ายผู้ประกอบการร้านอาหารภาคตะวันออก และเพิ่มมาอีกตำแหน่งนะตอนนี้ก็คือ ประธานสภาวัฒนธรรมเมืองพัทยาค่ะ
และนั่นก็คือคุณ Naowarat Kakhay ครับเจ้าของธุรกิจในเมืองพัทยาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่กว่าที่เขาจะมาถึงจุดนี้ครับคุณผู้ชมครับลำบากพอสมควรชีวิตน่าติดตามเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปรู้จักกันในช่วงหน้าครับว่าเขาทำอะไรมาบ้างช่วงนี้พักแป๊บเดียวครับ
นี่ละหนอ ขอเป็นคนพิเศษ
เก้าถึงสิบแปด ตุลาคมนี้ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมอาหารและลานเบียร์ครั้งที่หนึ่งณสนามกลางซอยเทพสิทธิ์พัทยา ชมฟรีคอนเสิร์ตปะทะดาราช่องเจ็ดสีสวนสนุกชุดใหญ่โชว์เครื่องเสียงรถยนต์ชั้นนำพบโคโยตี้สาวสวยมากมาย สิบเอ็ด ตุลาคมพระเอกชุมแพเอกรังสิโรจน์ปะทะบอสลำซิ่ง สิบสอง ตุลาเสถียรทำมือจุงมือมากับดาวร้ายดามดัสกร สิบสาม ตุลาฟรีคอนเสิร์ตซูซูเต็มวง สิบสี่ ตุลาดาวร้ายฤทธิ์ลือชาและมหากับตลกคณะโอเลี้ยงเปียกคนหัวหมอ สิบห้า ตุลาฟรีคอนเสิร์ตแช่มแช่มลำ สิบหก ตุลาฟรีคอนเสิร์ตไทยธนาวุฒิ สิบเจ็ด ตุลาหลงลงลายและนางเอกละครสังทองน้องอุ สิบแปด ตุลารจนาสารคามปะทะพระเอกรังรัฐธรรมนูญอย่าลืมมหกรรมอาหารและลานเบียร์ครั้งที่หนึ่งณสนามกลางซอยเทพสิทธิ์พัทยาด่วนจองร้านค้าโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สาม สาม ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า สาม เจ็ด เก้า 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 ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด เก้า ห้า เจ็ด อย่าลืม มหกรรมอาหารและลานเบียร์ครั้งที่หนึ่งณสนามกลางซอยเทพประสิทธิ์พัทยา พงประพัฒน์ออร์แกไนเซอร์การันตีความสุขให้คุณ
สวัสดีครับพี่น้อง อาชาวพัทยาที่รักครับ วันที่ เก้าถึงสิบแปด นี้นะครับ เราจะจัดงานมหกรรมอาหารและลานเบียร์ ที่ตรงนี้เลยครับ กลาง ซอยเทพประสิทธิ์นี่ แล้วก็มีดาราแล้วก็มีตลกมี เพลงมีนักร้องดังๆมาเยอะแยะเลยนะฮะมีมหกรรมอาหารและลานเบียร์นะครับก็ถ้าเชิญพี่น้องนะฮะมาเที่ยวกัน รับรองสนุกแน่ฮะเรามีเต็นท์กลางไว้รับรองว่าฝนตกก็ไม่เป็นไรฮะดูอาหารดูดนตรีให้สนุกแล้วก็กินอาหารกันให้อร่อยอร่อยนะฮะครับอ๋อลืมบอกไปนะฮะงานนี้ทั้งหมดนะชมฟรีนะครับสำหรับจะจะจะพบกับผมได้นะครับคืนวันที่สิบสี่นะครับ เสือสนเสาห้ามาแน่นอนมาพบกันที่นี่เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
หยุดก่อนคุณจะบริโภคอาหารไขมันส่วนเกินอย่างนี้อยู่หรือเราขอแนะนำร้าน Healthy Breakfast อาหารเช้าเพื่อสุขภาพสำหรับมื้อเช้าซึ่งเป็นมื้อสำคัญสำหรับสมองร่างกายและพลังงานฟรีวิเคราะห์สุขภาพตรวจวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันและเซลล์อายุจริงร้าน Healthy Breakfast มีเครื่องดื่มแนวใหม่สำหรับทุกเพศทุกวัยผสมธัญพืช สิบสอง ชนิดพร้อมโภชนาการอาหาร ห้า หมู่ครบคุณค่าสารอาหารให้พลังงานสูงแต่ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ยาและสารเคมีเจือปนร้าน Healthy Breakfast อยู่ตึกบ้านโพถนนพัทยาสายสามมาที่เราสิครับร้าน Healthy Breakfast อิ่มอร่อยทานง่ายสารอาหารครบถ้วน
ได้รับการันตีจากจากทาง ทางกรุงเทพด้วยนะคะเป็นโรงเรียนดีเด่น
ชอบหาความรู้ใหม่ๆแล้วก็นำเทรนด์ใหม่ๆเข้ามาให้นักเรียนได้เรียนนะคะ
โรงเรียนเสริมสวยจุฑามาศสอนโดยอาจารย์ฝีมือระดับแชมป์ประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี มีทั้งหลักสูตรระยะสั้นระยะยาวเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาท ฟรีอุปกรณ์การเรียนสมัครได้ที่โรงเรียนเสริมสวยจุฑามาศสี่แยกตลาดโสพลพัทยาใต้อำนวยการสอนโดยผอ.ร้อยโพธิสาโรงเรียนเสริมสวยจุฑามาศเสริมสร้างความรู้มุ่งสู่ความงามก้าวล้ำทันสมัยใส่ใจในการสอน
นี่ละหนอ ขอเป็นคนพิเศษ คุณจะเป็นใครคุณทำอะไรมาจากไหน เพียงแต่ว่าคุณนั้นเป็นผู้ให้กับสังคม เรื่องทำความดีมีมากมายใครจะเห็น เพียงแต่ว่าเป็นผู้สร้างความดีก็พอ
สวนอาหารเรือน
นี่ละหนอ ขอเป็นคนพิเศษ
เอาละครับคุณผู้ชมครับต้อนรับสู่ช่วงที่สองของรายการคนพิเศษนะครับเมื่อช่วงต้นรายการนะครับคุณผู้ชมคงจะได้เห็นกันแล้วแล้วก็ได้รู้กันแล้วนะครับว่าคนพิเศษที่จะมานั่งพูดคุยกับผมวันนี้เป็นใครนะครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวเองก็แล้วกันนะครับนั่งอยู่ทางนี้ครับคุณเนาวรัตน์ ค้าขายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห มีโอกาสได้มานั่งทานที่สวนอาหารเรือนไทยก็เลยได้มานั่งพูดคุยกับคุณเนาวรัตน์นะครับก็ชีวิตน่าติดตามเหมือนกันนะฮะ เริ่มต้นก็คือ จริงๆคุณเนาวรัตน์ก็คือเป็นคนจังหวัดชลบุรีนี่เอง
เป็นคนที่เกิดที่พัทยานี่ค่ะโดยกำเนิด
ก็คือเกิดที่พัทยานี่เลยนะฮะ
ใช่
ก็คือ มีพี่น้องทั้งหมดกี่คนครับ
อ่ามี